สวัสดีเจ้า วันนี้ข้าเจ้าเข้าสวนแหมแล้วเจ้า หญ้าก็เริ่มยาวแหมแล้วเจ้า ดีตัดแหมแล้ว ก็วันนี้ตุ๊กตาก็หิ้วตะกร้าเข้าสวนเหมือนเดิมนะเจ้า จะมาเก็บผักเอาไปกิน บะแตงเตื้อแล้วดอกดกดก ตอนนี้ร่วงเป็นหน่วยหมดแล้วเจ้า หน่วยก็เต้าๆ กั๋นหมดเลย เพราะว่าเป๋นรุ่นเดียวกั๋น แล้วก็มีดอกออกใหม่ตวยดกนี่ หวังว่าปี๋นี้จะได้กิ๋นบะแตงนักๆ เจ้า มักขนาดเลยบะแตงเนี่ย กิ๋นกับข้าวก็ลำ กิ๋นกับน้ำพริกก็ลำ หน่วยเก๊าก็เก็บไปแล้วได้สิบกว่าแก่นก็ปอได้กิ๋นเจ้า มาเก็บโหระพานะเจ้า ใค่อยากกิ๋นก๋วยเตี๋ยว กิ๋นกับก๋วยเตี๋ยวมันลำนะเจ้า โหระพานะ บ้านเฮานี่น้ำตกนี่จะมีก็เนี่ย ใบโหระพานะ เอากิ๋นกับแกล้มก๋วยเตี๋ยวลำ ใบโหระพาก็ก่ำลังงามเขียวต้นนะ นี่ กิ๋นบ่เสี้ยงเจ้า แล้วก็จะไปผ่อผักบุ้งนะเจ้า ผักบุ้งบ่งามเต้าใดปี๋นี้นะ ได้กิ๋นยอดสองยอดก็ยังดี นี่ เก็บ บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อ ถ่ายก้าตูด <laughs> มะเขือส้มก็ต้นก็สูงสูงขึ้นนี่ก็ต้องมัดไปต๋ามไม้ตี้เฮาปักไว้เนี่ย มันจะ มันก็จะเลื้อยไปต๋ามหั้น ลูกมันก็จะดก เด็ดใบมันขว้างพ่อง ต๋ามตี้เปิ้นว่าเนาะ เวลาเฮากิ๋นผักตี้มันกิ๋นลูก หื้อตัดใบมันออกเอี้ย สลัดก็งามดีดีขนาดนี้ กิ๋นเมื่อใดก็บ่เสี้ยง ยังมีออกหื้อกิ๋นได้กิ๋นอยู่นี่ นี่ต้นมันใหญ่แต๊ใหญ่ว่า งามงามเสีย จะมีใผหันต้นพริกก่อหา ต้นน้อยเดียวเหีย ต้นพริกผ่อลอ ใหญ่ก็บ่ใหญ่เหีย ออกดอกเหียนะ ดกก็บ่ดก เอ้ย บ่จ้างว่าละ อยากหื้อมันงามก็บ่งาม คนเฮาชอบกิ๋นผักเนาะ ตั๋วทากก็ชอบกิ๋นผักนะ นี่ กุดผักสลัดไปตึงสามต้นก่อน ถอนขว้างเจ้า มันบ่มีประโยชน์แล้ว เอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ ทากกิ๋นหมดละ เหลือแต่ก้านหื้อเฮาผ่อตากหน้า นี่ ซ้ำเตื้อก็ช้ำใจ๋นะ เวลาทากกิ๋นเนี่ย ซ้ำเตื้อก็กึ๊ดว่า โอ้ เอาทำบุญหื้อทากเหียพ่องอี้ เฮากิ๋นพ่อง ทากกิ๋นพ่องอี้เนาะ พริกปี๋นี้นี่ ต้นนี้ถ้าจะงามเหลือเปิ้นละนี่ หน่วยตะมุตะมิ มีหน่วยอยู่น้อยนึ่ง จุ่มนึ่ง บ่เถิงสิบลูก แต่ก็ยังดี มันยังมีดอก ปลูกไปตั้งหลายต้นต๋ายเหียเสี้ยง นี่ ผ่อบะเขือส้มลอ สู สูงแต๊สูงว่า ต้องมัดมันเจ้า แล้วก็ตัดใบมันออกพ่อง หน่วยมันจะได้สุกเวยๆ เนาะ เฮาจะได้กิ๋นเวยๆ อะ แดดมันก็ใก้จะหมดละ แหมสองเดือนบ่ดายก็เข้าหน้าหนาวละ ถ้าเฮาบ่มัดบ่แต่งบ่ตัดแต่งกิ่งนะ มันก็จะโก้น มันก็จะเติก แล้วก็มันก็จะบ่งาม เฮาก็ต้องผ่อเนาะ ผักนี่ ผักกู้อย่าง บ่ว่าจะเป๋นมะเขือส้ม ก็ว่าจะเป๋นผักอย่างอื่น เฮาก็ต้องผ่อก็ต้องแลมันพ่องเจ้า เพราะว่าถ้าเฮาบ่ผ่อบ่กอยมัน มันก็บ่งามเนาะ ต๋ามยถากรรมมันนะ นางรักนี่ปลูกเมื่อใดก็งาม ปี๋ตี้แล้วก็งาม ปี๋นี้ก็งาม เป๋นคนชอบปลูกนะเจ้า แต่ว่าปลูกมาสามปี๋แล้วเจ้า ปี๋นี้แต่ก็บ่เกยกิ๋นเสี้ยงสักกำ ต๋อนนี้ก็ได้ผักต๋ามตี้ต้องก๋านแล้วนะเจ้า จะขอตั๋วปิ๊กบ้านก่อนเนาะ จะไปปิ๊กไปแป๋งก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้า หิวละ เพราะว่าต๋อนนี้เป๋นเวลาเตี้ยงวันของตี้เยอรมันแล้วเจ้า แล้วก็ปะกั๋นแหมใหม่คลิปหน้านะเจ้า